สวัสดีพี่เพื่อนชาว TikTok และก็สวัสดี เอฟ ซี ก็พอสุดถึงฐานะวันนี้ผมก็มาเจอกับพี่ตั้มบอลนะวันนี้คัดไปหกคู่เหมือนเดิมนะก่อนที่ไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดเคาะหน้าจอให้หน่อยละกันเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ตั้มหรือว่าฝากกดติดตามให้หน่อยละกันจะได้พลาดแนวทางดีๆแบบนี้เนาะโอเคนะสำหรับผลงานของเมื่อวานนะย้อนไปดูกันดีกว่ามาผมว่าเป็นไงบ้างนะเมื่อวานนะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเละเทะพอสมควรเลยนะต้องขอไปด้วยสำหรับคนที่ตามเมื่อวานเนาะสำหรับ เอ็กเค บานเมื่อวานผมก็ถือว่าย้างไปแล้วก็ทางของโมเมื่อวานเนาะโดนไปสามประตูสองนะผมก็ถือว่าย้างกันไปนะแรงก็ทางของเยเรนเมื่อวานก็โดนไปสองประตูหนึ่งนะแรกก็กระแพงโมทำงานอยู่เหมือนกันแต่ว่านะไปตัวก็ถือว่ายับนะแรงก็ทางของฮักเคนเมื่อวานก็จบไปที่อ่าหนึ่งสองประตูสองนะผมก็ถือว่านะหารขึ้นกันไปนะแรงก็ทางของบอมมาปอคาน่าเมื่อวานก็โดนไปสองประตูศูนย์นะผมก็ถือว่าเละพอสมควรเลยนะแรงก็ทางของลูกาโน่เมื่อวานก็เฉือนชนะไปเพียงแค่สองประตูหนึ่งนะผมก็ถือว่าเฉือนชื่นไปนะสำหรับคู่นี้แรกก็ตอนนี้เมื่อวานนะฮะทางด้านของโมนะฮะไม่ทำงานและก็ทางด้านของเยเดนไม่ทำงานด้วยนะแรกก็ทางด้านของชุดกลางนะเอชเคบานไม่ทำงานฮักเคนก็หารไปนะแรกก็ทางด้านลูกาโน่ก็ถือว่าเฉือนไปนะเสียใจเพียงแค่ตัวเดียวนะสำหรับชุดกลางเมื่อวานนะผมก็ถือว่าเละพอสมควรเลยนะต้องขออภัยด้วยนะเละก็ถือว่าเละไปนะจุดชื่นก็บอกว่าจุดชื่นไปนะสำหรับค่ำคืนนี้เราจะมาแก้มือกันนะฮะสำหรับคู่แรกนะครับนี้นะผมไปดูทางด้านของเฮาเกซุกันนะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของไวกิ้งเอ็มเคในค่ำนี้ไปทางด้านของไวกิ้งเอ็มเคเราเปิดเลทมาให้ดีกว่าเมื่อเช้าเปิดมาที่ปอปาร์กมทางด้านขยับไหลไปแล้วที่ครึ่งตัวนะขยับไปดูผลงานหน่อยก็ดีกว่าว่าเป็นไงบ้างสำหรับผลงานที่ผ่านมานะสถิติให้สามเกมที่ผ่านมาทางด้านของไวกิ้งเกอร์เอาชนะไปตั้งสามเกมเลยนะผลงานสุดก็เอาชนะได้สองประตูศูนย์ในเกมนั้นเล่นในบ้านตัวเองสำหรับทางด้านของไวกิ้งเอฟเคส่วนผลงานของเฮาเกซุนเป็นไงบ้างนะห้าเกมที่ผ่านมาเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะไปสองเกมนะแรกก็แพ้ไปถึงสามเกมโดยภาพรวมบอกเลยว่าทางด้านของเกซุนฟอร์มที่นี้ก็ถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้นะผมก็ถือว่าค่อนข้างจะเละเทะไปอย่างต่อเนื่องเลยนะส่วนผลงานที่ผ่านมาทางด้านของไวกิ้งเอฟเคเป็นไงบ้างนะห้าเกมที่ผ่านมาเกมบอกเวียนผมยังไม่เคยแพ้ให้กับใครเลยนะเป็นการชนะไปสามเกมแรกก็เสมอสองห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะบอกเลยว่าทางด้านของไวกิ้งเอฟเคในครั้งนี้สภาพความพร้อมก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะถ้าเก็บสามแต้มมาได้ในครั้งนี้บอกเลยว่าเริ่มชัดไปอยู่ที่อันดับที่สองของตารางเพราะฉะนั้นแรงจูงใจทางด้านของไวกิ้งเกอร์นะไวกิ้งเอฟเคในครั้งนี้ค่อนข้างที่สูงพอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นในคู่นี้นะผมคู่แรกเนี่ยให้มองทางด้านของไวกิ้งเอฟเคนอกบ้านเลยนะในค่ำคืนนี้ ตุ่มเดียวก็ถือว่าชื่อไปนะสำหรับตัวนี้ แรกก็คู่ต่อไปคู่ที่สองเนาะก็เป็นหน้าของฮามคามเนาะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของเฟริสตัสนะคู่นี้พระองค์ฮามคามมาเปิดเลทมาให้ดีกว่าเมื่อเช้าเปิดมาที่เหมือในเหมือนกันนะตอนนี้ก็อยู่เหมือนเดิมนะใส่ดีเฮดที่สองเกมที่ผ่านมาผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาผลงานสู่ไปทางของเฟริสตัสนะครับนั้นเล่นนอกบ้านนะก็ชนะไปได้สี่ประตูศูนย์เนาะส่วนผลงานทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างทางฮามคามตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะไปสองเกมเสมอสองแรกก็สรุปแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะส่วนผลงานทางด้านของทีมเยือนอย่างทางด้านของเฟริสตัสห้าเกมที่ผ่านมาเกมบอกเบียนะยังไม่เคยชนะใครเลยนะเป็นการแพ้ไป อาสาสองเกมนะแรกก็เสมอไปถึงสามเกมบอกเลยว่าทางด้านของเฟริตัสฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่ามันค่อนข้างจะเละเทะไปพอตรงเริ่มนะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับฟอร์มทางด้านเฟริตัสในชั่วโมงนี้บอกเลยว่าทางด้านฮามคามเนี่ยถ้าเทียบกันปอต่อปอเนี่ยมันสู้ทางด้านฮามคามไม่ได้อย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นในคู่นี้นะผมให้มองเป็นทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างทางด้านของฮามคามได้เลยนะฮะตูมเดียวเนี่ยสดจริงไปเต็มสำหรับคู่นี้เนาะรายก็คู่ต่อไปคู่ที่สามเป็นทางด้านของโรเซนบอกจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของลีสตอมนะคู่นี้คนทางด้านโรเซนบอกเราเปิดเลทมาให้ดูก่อนผมชี้ครึ่งชุดตัวนำแล้วก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับคู่นี้สถิติเฮดที่สองเกมที่ผ่านมาทางด้านของลิสตอมเอาชนะไปทั้งสองเกมเลยผลงานสุดเล่นในปฏิก็ชนะไปได้สามประตูศูนย์ส่วนผลงานทางด้านของโรเซนบอกตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเล่นในปฏิก็ชนะไปสามเกมเสมอหนึ่งแรกก็สรุปแพ้เพียงเกมเดียวเท่านั้นบอกเลยว่าทางด้านโรเซนบอกฟอร์มช่วงนี้เล่นในปฏิก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีมาอย่างต่อเนื่องนะเอาเป็นว่านะฮะดูดีจัดเลยสำหรับทางด้านโรเซนบอกในชั่วโมงนี้ส่วนผลงานของน้องลิสตอมล่ะเป็นไงบ้างตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเกมออกไปเยือนก็ชนะไปสองเกมเสมอหนึ่งรายก็แพ้ไปถึงสองเกมในผลงานสุดโดนทางด้านของโมยำไป สามศูนย์ โดนทางด้านออร์แกแลนยำไปอีกสองประตูหนึ่งและก็ไปชนะทอมโซ ไอ แอล ไปเพียงแค่สองประตูหนึ่งนะผมมองว่าทางด้านลิสตอมในครั้งนี้จะไปเจอทางโรเซนบอกนะผมมองว่าทางโรเซนบอกในครั้งนี้ชั่วโมงนี้ก็ถือว่าไม่ได้ดูแย่นะอะไรก็ไม่ดูหวานสลับนะก็เหลือช่วยมาเพียงแค่ครึ่งตัวเนี่ยผมมองว่าทางโรเซนบอกยังไงก็ทำได้เพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะผมมองว่าในครั้งนี้ทางโรเซนบอกยังไงก็ชนะได้นะในครั้งนี้ให้มองทางโรเซนบอกเจ้าบ้านเลยกันนะที่ครึ่งตัวในครั้งนี้ตุ่มยาวสดชื่นไปเต็มๆสำหรับคู่นี้ รายก็คู่ต่อไปคู่ที่สี่เนาะเป็นทางด้านของเอฟบอร์ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของชนะของมอนบี้นะคู่นี้เป็นทางของเอฟบอร์ดเราเปิดเลทมาให้ดีกว่านะผมที่ครึ่งช่วงตัวนำนะผมก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับคู่นี้ ขยับไปดูผลงานทางของสถิติเฮดสองเกมที่ผ่านมาเป็นทางของเอฟบอกชนะไปทั้งสองเกมเลยในผลงานสุดเล่นในมาเต็งก็ชนะไปทั้งสองประตูศูนย์ส่วนผลงานทางของทีมเจ้าบ้านอย่างทางเอฟบอกตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเล่นในมาเต็งยังไม่เคยแพ้แหบกันเลยนะเป็นการชนะไปสามเกมรายก็เสมอสองบอกเลยว่าทางเอฟบอกชั่วโมงนี้มันค่อนข้างจะดูดีหรือมาอย่างต้นเริ่มนะเลยว่าจะออกไปเยือนหรือว่าจะเล่นในมาเต็งก็ตามในผลงานสุดก็ถล่มทางด้านของปาร์คพบนะไปที่สามศูนย์แล้วก็ถล่มทางด้านของบอลบัมข้างนอกไปอีกสามประตูศูนย์บอกเลยว่าดูดีจัดๆเลยสำหรับเอฟบอกในช่วงนี้ส่วนผลงานทางบอลบี้เป็นไงบ้างนะผมห้าเกมที่ผ่านมาเกมออกไปเยือนชนะไปสองเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมบอกเลยว่าทางด้านของบอลบี้ฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเละเทะไปอย่างต้นเริ่มเกมออกไปเยือนแต่ว่าเล่นในมาติก็ถือว่าดูดีเหมือนกันแต่ว่าในครั้งนี้ทางด้านของบอลบี้จะไปเจอกับทางเอฟบอกในชั่วโมงนี้บอกเลยว่าเอฟบอกเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่ากระเตื้องขึ้นมาอย่างต้นเริ่มนะเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ผมมองว่าทางเอฟบอกเนี่ยยังไงก็ดูดีนะอะไรก็ได้เปรียบเล่นมาติด้วยอะไรก็เลยเปิดมาเพียงแค่ครึ่งตัวในครั้งนี้ผมมองว่าบางครั้งชนะเพียงหนึ่งประตูเนี่ยก็ถือว่าไม่ยากสำหรับทางเอฟบอกแน่นอนนะคำนี้ให้มองไปทางด้านของทีมเจ้าว่าอย่างทางเอฟบอกได้เลยนะที่ครึ่งตัวในคำนี้ตูมเดียวเนี่ยสดชื่นไปเต็มสำหรับคู่นี้เนาะ รายก็คู่ต่อไปลงก็เป็นด้านของตืดโกลเด้นเบิร์กเนาะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของวาชูลาดนะคู่นี้ทางของโกลเด้นเบิร์กได้เปิดเลทมาดีกว่าเมื่อเช้าเปิดมาที่ครึ่งตัวตอนนี้ขยับไหลลงไปแล้วที่ปอป่าตะกบเท่านั้นก็ถือว่าน่าใจสำหรับคู่นี้สถิติเฮดหนึ่งเกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของโกลเด้นเบิร์กนะชนะสองประตูตูศูนย์นะครับนั้นเล่นกันในสนามกลางส่วนผลงานทางทีมเจ้าบ้านอย่างทางโกลเด้นเบิร์กตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเล่นในบ้านก็ชนะไปสามเกมแรกก็แพ้เพียงแค่สองเกมก็ถือว่าทางด้านโกลเด้นเบิร์กฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าชนะอยู่เหมือนกันแต่ว่าชนะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะชนะมาแบบเฉยๆแบบว่าหนึ่งประตูศูนย์หรือว่าสองประตูหนึ่งหรือว่าสามประตูสองแปลว่านี้สถานการณ์โกลเด้นเบิร์กที่ชนะมา ส่วนผลในทางวาตุลาเป็นไงบ้างนะผมห้าเกมที่ผ่านมาเกมบอกเปลี่ยนนะผมชนะเพียงหนึ่งเกมเสมอหนึ่งแรกก็แพ้ไปถึงสามเกมเลยบอกเลยว่าทางวาตุลาในคำนี้บอกว่าจะออกไปเยือนแบบทีมน้อยหรือว่าจะเยือนทีมใหญ่เนี่ยบอกเลยว่าแพ้ไปยับเลยในผลล่าสุดเนี่ยไปเจอทางของอาเดเกฟอร์ดนะโดนทางเดเกฟอร์ดยำไป สามหนึ่ง ไปโดนทางของอากูเทนเบิร์กยำไปอีกสองประตูแรกก็โดนทางฮามบี้ยำไปอีกสองหนึ่งบอกเลยว่าทางวาตุลาฟอร์มที่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะ drop ลงพอสมควรเลยนะและก็สภาพความพร้อมทางวาตุลาในคำนี้ก็ถือว่ามันไม่พร้อมสักไหร่นะและก็ในคำนี้ผมมองว่าทางกูเทนเบิร์กเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบแน่นอนนะได้เปรียบเล่นมาตัวเองและก็เลยที่เปิดไปแก้ครึ่งตัวทำนะผมมองว่าในคำนี้ทางกูเทนเบิร์กยังไงก็เฉือนชนะได้หนึ่งประตูในคำนี้ยืนพื้นแน่นอนนะฮะส่วนผลงานทางชิมคู่ท้ายกันนะสำหรับคู่นี้เป็นทางของเวเจนเนาะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางของแรนเดอร์นะคู่นี้ผมนัดแรนเดอร์เปิดเลนไปดีกว่าเมื่อเช้าเปิดมาที่หมื่นในประการตอนนี้ขยับไหลไปแล้วที่ปอปารกมก็ถือว่าน่าใจสำหรับคู่นี้สถิติเฮดสองเกมที่ผ่านมาทางแรนเดอร์ชนะไปทั้งสองเกมเลยนะผลงานสุดก็ชนะไปเพียงแค่หนึ่งประตูสุดศูนย์ส่วนผลงานทางของเวเจนตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเล่นมาดิมยังไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะเป็นการชนะไปห้าเกมติดเลยนะผลงานสุดถล่มทางของโอรินเช่ไป ห้าสองถล่มทางของเฟลิซัสเอซิเชียนะไป สามศูนย์ บอกเลยว่าทางเวเจนฟอร์มตัวนี้ค่อนข้างจะแบบว่าดูดีมาอย่างต่อเนื่องนะส่วนทางกับทางเวอาร์เรนเดอร์อย่างเฮชเลยนะผลงานทางเรนเดอร์ตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเกมออกเย็นเนี่ยชนะไปเพียงแค่หนึ่งเกมเสมอหนึ่งรายก็แพ้ไปถึงสามเกมเลยบอกเลยว่าทางเรนเดอร์ฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ drop ลงไปอย่างต่อเนื่องกันแต่ว่าในครั้งนี้แรนเดอร์เนี่ยสภาพความพร้อมก็ถือว่าพร้อมกว่าทางด้านของเวเจนอย่างเฮนใช่เริ่มถึงแม้ทางด้านของเวเจนในครั้งนี้จะได้เปรียบเล่นว่าตัวเองก็จริงแต่ว่าในครั้งนี้ทางด้านของเรนเดอร์เนี่ยสภาพความพร้อมพร้อมกว่านะและก็ตัวนักเตะเนี่ยได้ลงครบทั้งหมดเลยไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือว่าถือแบนเข้ามาเพิ่มจากเกมที่ผ่านมาแน่นอนในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของเรนเดอร์ยังไงก็ชนะได้นะเพียงแค่ปอบานกับเท่านั้นนะผมมองว่าในครั้งนี้ทางด้านของเรนเดอร์ยังไงก็ทำประตูได้แน่นอนนะในครั้งนี้ ก็เอาไว้เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะแรกก็ตัวนี้ห้าอ่าตัวนี้เราสองตัวห้าดาวแล้วกันนะสำหรับตัวนี้ผมตัวที่ชอบเลยชอบจัดขัดสุดได้ไม่ว่ากันนะตัวแรกเลยนะผมให้มองไปทางด้านของโรเซนบอกนะในค่ำคืนนี้ ในบ้านตัวเอง โอเคนะแรกก็ตัวที่สองนะผมให้มองไปทางด้านของ F บอกนะครับผม ไปที่ห้าดาวเหมือนกันนะสำหรับ F บอกในชั่วโมงนี้นะเราจะมาแก้เหมือนกันนะเราจะมากอบกู้เอกแรกขึ้นนะแรกก็ช่วงการแล้วกันนะสามตัวในค่ำวันนี้ชอบจัดขัดสวนได้ไม่ว่ากันนะตัวแรกเลยนะผมให้มองไปทางด้านของ Viking เอฟ เค นะแรกก็ตัวที่สองนะผมในค่ำนี้ให้มองไปทางด้านของโกเทนเบิร์ก และก็ตัวที่สามนะผมให้มองไปทางของเรนเดอร์ โอเคแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะผมก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะส่วนใครสนใจนะผมอยากเข้ามาตามในครอบครัวของเราแล้วไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลสด list สูงแรก list สูงเต็มเวลานะหรือว่า list ต่ำเต็มนะผมก็ปัดขวาไปทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์หรือว่าละเอียดก็จะเขียนไว้ครบแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้พี่เพื่อนเฮงๆปังๆท่านเลยสำหรับค่ำคืนนี้บอกเลยว่าจิตใจแน่นอนสำหรับคำนี้ขอบคุณครับผม